สวัสดีครับ คุณพระช่วยช็อปนะครับผม วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับ จะมาสอนวิธีการที่จะดู YouTube และ Netflix นะครับ ในเครื่อง พี เอส โฟร์ Custom Firmware หกจุดเจ็ดสอง นะครับผม ไฟล์ที่จำเป็นนะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ตรง description นะครับ ลูกค้าก็ไปทำการดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ โดยโหลดมาแล้วแตกซิปนะครับ ก็จะได้ไฟล์ YouTube กับ Netflix นะครับผม เอาไปใส่ลงใน external hard disk หรือว่า flash drive นะครับ ที่ format เป็น แฟลช สามสิบสอง หรือ exFAT นะครับผม หลังจากนั้นก็เอามาเสียบที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการเจลเครื่องก่อนนะครับ หลังจากเจลเรียบร้อยให้มาตรง disable update ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต่อเน็ตไว้ตลอดเลย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ ที่เครื่องเราจะอัพเฟิร์มแวร์ ฉะนั้นเรา disable update ไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ นี่มันก็ขึ้นแจ้งแล้วนะครับ disable update แล้ว จากนั้นก็เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็เข้ามาเช็คที่ System นะครับ แล้วก็ Automatic Download นะครับ ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ปล่อยว่างๆไว้เลยนะครับ จากนั้นก็ลงแอปนะครับ ที่จัดเตรียมไว้ เข้ามาที่ Debug นะครับ แล้วก็เกม Package Installer ครับ ก็จะเห็นตัวที่เราเตรียมไว้นะครับ YouTube กับ Netflix นะครับ ก็ทำการลงได้เลยครับ ลงเรียบร้อยมันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอของเรานะครับ เหมือนกับเข้าเหมือนกับเกมที่เราลงไว้ครับ จากนั้นก็ทำการต่อเน็ตนะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ ลูกค้าน่าจะต่อเน็ตกันเป็นทุกคนแล้วนะครับ ลองเทสดู โอเคครับ ต่อเน็ตเรียบร้อยแล้ว ปิดอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ เข้าได้เลยครับ ถ้าแจ้งแบบนี้ให้ตอบ update later นะครับ นี่ครับ ก็สะดวกดีนะครับ ดีกว่าที่เราจะไปเข้าในเบราว์เซอร์นะครับ หรือบางคนที่ทีวีไม่ได้เป็นสมาร์ททีวีหรือว่าไม่มีพวกกล่อง Android นะครับ ก็ใช้ตัว พี เอส โฟร์ Jailbreak ของเราเป็นตัว Home Entertainment ได้ครบครันเลยนะครับ ทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผม เรามีของดีอยู่แล้วเราต้องใช้ให้มันคุ้มนะครับ ก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ทดลอง Netflix นะครับ อันนี้ผมใส่พวก username password ไว้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้สาธิตให้ดู รองรับทุกอย่างนะครับ ศัพท์ไทยทุกอย่าง เสียงไทย เหมือนปกติทุกอย่างเลยครับผมสำหรับ YouTube นะครับ YouTube เรายังสามารถที่จะ แคสจากโทรศัพท์เราขึ้นให้ภาพขึ้นให้ภาพขึ้นมาที่จอได้นะครับ โดยที่เราพิมพ์จากโทรศัพท์นะครับ ก็ง่ายๆครับ แค่โทรศัพท์เราอยู่ในวงวงแลนอยู่ในวงเดียวกันนะครับ ระหว่างโทรศัพท์กับเครื่องเพลย์นะครับผม พอเราเปิดโทรศัพท์ของเราเข้ามานะครับ ก็กดปุ่มนี้ครับ แล้วก็ cast ไปยังนะครับ ก็กด แค่นี้มันก็เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันเชื่อมต่อกันแล้ว เวลาเราพิมพ์เราก็ไม่ต้องใช้จอยพิมพ์นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ที่โทรศัพท์เรา เนี่ยครับ มันก็จะแคสขึ้นจอเลยนะครับ สะดวกมากๆเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากเพียงแค่นี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจคุณพระช่วยช็อปนะครับ Facebook คุณพระช่วยช็อป เราก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับ พี เอส โฟร์ Jailbreak นะครับผม อ่า ยังไงเข้ามาติดตามกันได้นะครับ รบกวนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีให้เราจะมีสาระดีๆอย่างนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ